เด็กๆคะวันนี้เรามาต่อกันที่หมวดขอไข่กันนะคะ เราจะมาฝึกอ่านฝึกเขียนบัญชีคำพื้นฐานอีก สิบห้า คำกันค่ะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ ขี้ค่ะ ขออีขีไม้โท ขี้ค่ะ ขีโทขี้นะคะ คำที่สองขีดค่ะ ขออีดอขีดค่ะ คำที่สามขึ้น ขออึนอขืนไม้โทขึ้นค่ะ คำที่สี่ขุด ขออุดอขุด คำที่ห้าเข็มค่ะ ขอเอะมอเข็มสระเอะมีตัวสะกดนะคะ จะมีไม้ไต่คู้ใช่ไหมคะ ขึ้นมาอยู่บนพยัญชนะต้นด้วยนะคะ คำที่หกค่ะ เขา ขอเอาเขา คำที่เจ็ดค่ะ เข่าค่ะ ขอเอาเขา เขาเอกเข่าค่ะ คำที่แปด เข้า ขอเอาเขาไม้โทเข้า คำที่เก้า เขียงค่ะ เขียงขอ เอีย งอ เขียง คำที่สิบค่ะ เขียน ขอ เอีย นอ เขียน เหมือนที่เด็กๆกำลังเขียนอยู่นี่เลยนะคะ เขียว ขอ เอีย วอ เขียว เด็กๆสังเกตสามคำนี้นะคะ เห็นไหมตัวสะกดต่างกันนะคะ อ่า เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ต่อมาข้อที่สิบสองค่ะ แข็ง ขอ แอะ งอ แข็งค่ะ คำที่สิบสามค่ะ แข่ง ขอแองอแข็งไม่เอกแข่งค่ะ คำที่สิบสี่นะคะ แขน ขอแอนอแขน คำที่สิบห้า ไข่ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ค่ะ เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ เรามาทวนกันอีกครั้งค่ะ ขี้ ขีด ขึ้น ขุด เข็ม เขา เข่า เข้า เขียง เขียน เขียว แข็ง แข่ง แขน ไข่ เด็กๆลองฝึกอ่านฝึกเขียน แล้วลองให้คุณพ่อคุณแม่ตรวจให้ดูนะคะว่าเรานั้นอ่านได้หรืออ่านไม่ได้นะคะ